กับกลุ่มกลุ่มนำชม เพราะว่าเป็นกลุ่มที่ต้องให้ข้อมูล กับผู้ชมแล้วก็ มันจะเกี่ยวกับเรื่อง เรียกว่า พัฒนาองค์ความรู้ของศิลปะร่วมสมัยไทยด้วย แล้วก็จริงๆแล้ว skill ของการเป็นนำชมเนี่ย ทาง ทางหอศิลป์เองก็มองว่า เป็น base skill ที่สามารถนำไปใช้ต่อ ใน หลายๆอาชีพได้ โดยเฉพาะใน อาชีพในโลกศิลปะด้วยกันเอง เพราะฉะนั้น คือเราเราจะคุยกันเรียกว่า พูดกันเล่นๆด้วยว่า กลุ่มนำชมเป็นกลุ่มที่อึดที่สุดนะในของหอศิลป์กรุงเทพ
เชื่อว่าศิลปะเนี่ยเป็นเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยเติมเต็มชีวิตแล้วก็เปิดมุมมองใหม่ๆ
คือทำงานเกี่ยวกับ storytelling communication ขอย้ำแบบนี้นะครับคำว่า storytelling communication ก็คือการสื่อสารด้วยเรื่องเล่า การสื่อสารด้วยเรื่องเล่าคืออะไร นิทานเรื่องแรกที่อีสปเคยใช้แก้ปัญหาชีวิตของตัวเอง คือ นิทานชื่อว่ากากินน้ำมีใครเคยได้ยินกากินน้ำไหม มีกาตัวหนึ่งบินมา มันป่วยแล้วมันก็ร้อนท่ามกลางแสงอาทิตย์เนาะ หลังจากนั้นมันเห็นพื้นที่เต็มไปด้วยน้ำมันก็เลยรีบล่อนลงไปเลยกะกินน้ำในบึงสวยงามใช่ไหมฮะแต่พอมันไปอยู่ในบึง เอ้ยพอมันลงไปที่พื้นมันพบว่าบึงนั้นไม่มีจริง มันเป็นแค่ภาพลวงตา แบบนี้ทั้งวันเลย จนใกล้หมดแรงสุดท้ายเอาจะงอยปากมันจิกหินได้ก้อนหนึ่งแล้วก็หย่อนลงไปแล้วน้ำก็ทนขึ้นมา แล้วมันก็กินน้ำไปรอดตาย มีใครเคยมีเพื่อนโพสต์ใน The Social Network ว่า แบบปรัชญาเลยนะ ฉันเข้าใจแล้ว มนุษย์เวลาเดือดร้อน มันก็นิสัยดีแบบหนึ่งพูดจาเพราะ เวลาเราเดือดร้อน มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง นั่นคืออะไรครับ enlightening แบบพูดปรัชญาความจริงเหรอไม่ใช่ ไปทวงตังค์แล้วเขาไม่คืน จริงป่ะ เพราะอะไรฮะพอมันจะเริ่มมันจะเริ่มจากเด็กคนหนึ่งรู้สึกว่า ตัวอะไรเข้ามายืนกลางห้องวะนึกออกไหม อ่าหมายถึงทันทีนะอ่าแล้วสักพักพอมีคนหนึ่งรู้สึกมันก็เงียบใช่ไหมเพื่อนมันก็เริ่มแบบเฮ้ยดูอะไรวะ ตัวอะไรมายืนกลางห้องวะกลุ่มหนึ่งก็เงียบ พอกลุ่มหนึ่งเงียบกลุ่มอื่นก็เริ่มเงียบสุดท้ายเงียบตามพอตั้งห้องเงียบทันทีก็ once upon a time เลยเล่านิทานเลยนี่เป็นวิธีหนึ่งครับในการ connect ผู้คน การปรุงการทำอาหาร วิธีการทำอะครับ มันก็เหมือนกับการวางท้องเรื่อง การวางโครงเรื่อง การวาง structure ของเรื่องนั่นแหละ การเรียบเรียงเรื่องให้ดีนะ มันก็เหมือนวิธีการปรุง โอเคนะครับ ต่อมาก็คืออาหารมันเสร็จแล้ว วิธีที่เรากินอาหาร เวลาใครไปกินอาหารชุดเนี่ย ทำแบบเชฟเป็นคนทำให้เนี่ยกินทีละคำทีละคำทีละทีละ step เนี่ยมันก็คือการบรรยายที่ดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราเป็นนักสื่อสารเป็นนักเล่าเรื่องที่ดีมันก็เราก็เหมือนกับเชฟอะครับ เลือกวัตถุดิบที่ดีคือเลือกข้อมูลที่ดี element ที่สำคัญมารวมตัวกัน ปรุงมันใหม่ด้วย structure ด้วยโครงสร้างด้วยเหมือนกับวิธี cooking อะฮะตาม step ที่ดี และบรรยายมัน วิธีที่คนกินบอกให้คนกินยังไงนะบรรยายมัน รสชาติอร่อยก็จะเกิดซีอิ๊วแล้วก็อนุสาวรีย์ชัย สมมตินะลุงมอเตอร์ไซค์ผัดซีอิ๊วอนุสาวรีย์ชัยเนี่ย ถ้าเราจะสร้างเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งจากชุดข้อมูลชุดนี้ เราย่อมต้องเลือกสิ่งที่เรียกว่า character ก่อนก็คือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของใครกันแน่ character มันมีหน้าที่แบบนี้ครับ เรื่องนั้นเป็นเรื่องของใครกันแน่ เป็นเรื่องของลุงเหรอหรือเป็นเรื่องของอนุสาวรีย์ชัยเหรอได้นะ สิ่งไม่มีชีวิตก็เป็นเป็น character หลักของเรื่องได้นะ หรือเป็นเรื่องของวินมอเตอร์ไซค์สักคนเหรอหรือเป็นเรื่องของผัดซีอิ๊วสักจานเหรอ เรื่องของอาหารหรือว่าสิ่งของหนึ่งชิ้นก็เป็นเรื่องได้นะครับ เราต้องเลือกมุมมองเรื่องหลักๆก่อน ผมอธิบายเพิ่มเติมแบบนี้ ทุกคนรู้จักนิทานกระต่ายกับเต่านะโอเคไหม ผมเปรียบเทียบให้ฟังแบบนี้ กระต่ายกับเต่าเนี่ยอย่างน้อย ถ้าให้ storyteller เล่าเนี่ยอย่างน้อยต้องเล่าได้สามเวอร์ชัน ผ่านการเปลี่ยน character เวอร์ชันที่หนึ่งถ้าผมเล่ากระต่ายกับเต่าผ่านตัวละครหลัก character หลักนะ ชื่อว่ากระต่าย ผมกำลังจะเล่าเรื่องของ คน ที่มีพละกำลังความปราดเปรียวยโสทรนง หลงตัวเอง กำลังไปท้าทายคนเพื่อจะข่มเหงเขา แล้วก็เผลอด้วยความประมาทและหลงตัวเอง วันหนึ่งก็จึงได้รับบทเรียน ว่าฉันก็ไม่ได้แจ๋วเสมอไป ผมกำลังเล่าเรื่องของคนแบบนี้จริงไหมฮะ ถ้าผมกำลังเล่าเรื่องกระต่ายกับเต่า ผมเปลี่ยน character ผมไม่เล่าผ่านกระต่ายแล้ว ผมเล่าผ่านเต่า ผมกำลังจะเล่าเรื่องของคนที่รักสงบ แม้ว่าอ่อนแอก็รักสงบ ไม่ชอบยุ่งกับใคร แต่มีภัยมาก็ไม่กลัว รู้ว่าแพ้แต่ก็พยายาม สุดท้ายความพยายามนั้น ก็สำเร็จโดยไม่คาดคิด เพราะว่าไม่ล้มเลิก ผมกำลังจะเล่าเรื่อง don't give up จริงไหมถ้าผมเล่าเรื่องของเต่า นี่คือเวอร์ชันที่สองใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดผมกำลังจะเล่าเรื่องเวอร์ชันที่สามผมเปลี่ยนตัวละคร กระต่ายไม่เอาละ เต่าไม่เอาละ ผมเปลี่ยนตัวละครที่เรียกว่า กระต่ายกับเต่า โอเคไหมกระต่ายกับเต่ารวมกันเป็นเป็นเป็นตัวละครหลัก แปลว่าผมกำลังเล่าเรื่อง มิตรภาพความเป็นเพื่อน ที่เริ่มต้นจากอยู่ปกติ วันหนึ่งมีอะไรเข้ามากวนทำให้แตกกันทำให้เกิด conflict หรือเกิดการต่อสู้กัน วันหนึ่งมิตรภาพก็เลยพัง แล้วสุดท้ายผมอาจจะเพิ่มตอนตอนจบคืนดีกันมิตรภาพกลับมาได้ผ่านประสบการณ์ความเลวร้าย เนี่ยครับ เปลี่ยน character เปลี่ยนเรื่อง